เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง จะเป็นปีที่ทุกคนสามารถเพิ่มรายได้ให้กับกระเป๋าตังค์ของตัวเอง จะเป็นอีกหนึ่งปีที่จะพลิกประวัติศาสตร์ชีวิตของทุกคนให้เปลี่ยนไปตลอดกาล ในค่ำคืนนี้ครับต้องบอกว่ามีอีกกิจกรรมมากมาย ที่อยากต้อนรับทุกคนมีของรางวัลแจกมากมาย วันนี้ partner ของเราก็มีของรางวัลเข้ามาร่วมแจกต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะครับ มากมายวันนี้ วันนี้ต้องบอกว่า รางวัลเนี่ยตอนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสักเก้าสิบรางวัลได้ไหมตอนนี้ นะ เก้าสิบรางวัลนั้นวันนี้น่าจะได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกันกลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับ แล้วรับประกันว่าของรางวัลกลับไปต่อยอดธุรกิจได้อย่างแน่นอนเช่นกันนะครับ ส่วนใครที่เอาของขวัญมาอ่าใครที่เตรียมของขวัญมานะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกจับรางวัลของขวัญด้วยกันนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมณวินาทีนี้ผมขออนุญาตนะครับ เปิดงาน Trueidea New Year Party ขอให้ทุกคนมีความสุขที่สุด ร่ำรวยที่สุดเงินเข้ากระเป๋าเฮงๆ ปังๆ ในปีมังกรทองขอบคุณมากครับทุกคนครับ ขอบคุณคร
ขอเสียงัปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
บ